สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพามาชมแปลงของผมอีกหนึ่งแปลงนะครับ เราจะทำสารนะครับ เป็นแปลงที่สามครับ ฟังใบสี่ครั้ง ผมจะพาไปชมครับว่าต้นใหญ่หน่อยครับ แปลงนี้ฉีดสารยังไงกัน ไปดูกันเลยครับ ทุกครั้งที่เราจะทำสารครับ ก็คงมีวิธีนี้ครับที่ เราเริ่มต้นทำสารกันครับ ต้นฉีดแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่สิบหกนะครับ ตอนนี้เจ็ดโมงนะครับ เป้าหมายของวันนี้คือน่าจะประมาณหกถังพันลิตรนะครับ เพราะฉีดบำรุงแปลงนี้คือ สองพันห้าร้อย ลิตร แต่ถ้าเกิดว่ามันอาจจะเกินก็ไม่ต้องซีเรียสครับ ก็เกินไป แต่เราเตรียมมาเผื่อแล้วครับ เราเตรียมมาถึง เจ็ดถึงแปด ถังเลย ใบกำลังดีเลยครับ ผมพาไปดูเลยนะครับ นี่ครับสภาพแวดล้อมทั่วๆไปของแปลงของผมครับ ครับเนี่ยครับนุชยืนอยู่ตรงนั้น ผมเลยอยากแนะนำพี่น้องทุกท่านว่าฉีดให้ทั่วเป็นหลักครับ ถ้าต้นใหญ่แบบนี้ผมคิดว่าน่าอยู่ที่ประมาณ พันลิตรก็ประมาณสิบห้าต้นเห็นไหมฮะนี่เขาน้องก็ฉีดข้างในก่อน เดี๋ยวผมถามน้องก่อนว่าถึงไหมไอ้นางถึงไหมข้างบนน่ะ ถึงนะครับเนี่ยครับหัวมันต้องแรงพอสมควรเครื่องก็ต้องเร่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ถึงปลายยอด ฉีดทางใบมีเทคนิคง่ายๆคือต้องฉีดให้ทั่ว นะครับฉีดให้ทั่วทุกกิ่งทุกแขนงเลยในครั้งแรกๆครั้งหนึ่งหรือครั้งสองนะครับ นี่เราก็ใช้หัวแบบมัดไม้เอานะครับ ต้นใหญ่แบบนี้นะครับ ผมมีเทคนิคแนะนำนะครับ ก็คือเครื่องต้องตั้งให้มันมีความแรงพอประมาณนะครับ ไม่ถ้าเบามากมันจะไม่ถึงนะครับ เห็นไหมฮะนี่ครับมันถึงไปถึงยอดข้างบนเลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องแรงพอสมควร อันนี้เราฉีดสองสายนะครับ ขนาดสองสายผมยังเร่งขนาดนี้เลยนะครับ แล้วต้นใหญ่ขนาดนี้ผมลองคำนวณแล้วเมื่อกี้หมดไปประมาณสองต้นครึ่ง ฝั่งนู้นก็เท่ากันสองต้นครึ่งห้าต้น หมดน้ำไปสามร้อยห้าสิบพันลิตร ต้นไซส์ขนาดนี้ผมว่าน่าจะได้ไม่เกินสิบห้าต้นนะครับ
เครื่องแรงมากๆเครื่องแรงมากเลยค่ะ
นะครับ ไม่เกินสิบห้าต้นเพราะ เพราะฉะนั้น
ฉีดไปถึงบนฟ้า
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า พี่น้องท่านใดฉีดหัวไม่แรงกับต้นใหญ่ ฉีดไม่เปียกจำนวนต้นได้เยอะเกินในหนึ่งถังพันลิตร อาจจะทำให้ออกไม่ดีได้นะครับ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ แล้วก็ผมก็จะลาไปกับบรรยากาศของการฉีดสารนะครับ ไปเลยนะครับ อันนี้เป็นสารครั้งแรกของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ